สองสามยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม blox fruits นะฮะ ก็วันนี้เราจะมาสอนทำเผ่าฉลาม V2 และ V3 นะฮะ ก็อย่างแรกให้เราไปบ้านของฟามิงโก้ก่อนนะฮะ ก็อาจจะกระตุกนิดหนึ่งนะฮะ นี่นะให้เราใช้ผลหลักล้านหนึ่งผลในตัวนะฮะ ก็ผมจะมีผลหลักล้านก็จะมีทีเล็ก หิมะ สายฟ้าแล้วก็กาวิตี้ แล้วก็ผลพระสันอะไรประมาณนี้ให้หยิบผลหลักล้านผลอะไรก็ได้แต่ต้องหลักล้านขึ้นนะฮะก็แล้วก็อันนี้นะฮะแล้วก็กดคุย ซึ่งผมไอ้นี่ผมเปิดประตูเรียบร้อยแล้วนะฮะก็มันจะเป็นอย่างนี้นะคะผมจะไม่เสียผลนะคะเพราะว่าผมเปิดประตูแล้ว ถ้าคนที่ยังไม่เปิดนะคะให้เรากดตกลงไปเรื่อยๆนะคะแล้วมันก็จะเปิดประตูของฟาร์มิงอย่างต่อไปให้เราไปเปิดคุกนะฮะก็เราต้องไปที่ตรงที่ PVP กันนะฮะก็เมื่อเรามาถึงที่นี่แล้วนะคะก็ให้เรามาตรงนี้ฮะตามผมมาเลยแล้วก็ให้เราแตะปุ่มให้ครบทั้งหมดเนี่ยฮะก็ไปดูเขาสอนใน YouTube กันนะฮะหรือจะให้ผมทำแยกออกมาก็ได้นะฮะก็แตะไปนะฮะแล้วก็เดี๋ยวคุกมันจะเปิดนะฮะแล้วก็ไปตีโดฟามิงโก้นะฮะก็ตรงที่บ้านโดฟามิงโก้ที่เปิดประตูแล้วก็ไปตีนะฮะก็ดูแล้วก็วิธีทำเผ่า V2 นะฮะก็ให้เรามาตรงเกาะนี้ฮะตรงเกาะกรีนโซนนะฮะโอ้แปลงร่างแล้วเหรอให้เราเลี้ยวซ้ายไปฮะให้เราเลี้ยวตรงนี้ให้เราหันขวาไปนะฮะมันคือออกมาแล้วก็หันซ้ายแล้วก็ตรงนะฮะเลี้ยวซ้ายนี่นะฮะก็อยู่ตรงนี้นะฮะก็มันเป็นทางลัดนะฮะมันอาจจะมีทางอื่นที่เร็วแรงกว่านี้นะฮะแต่ว่าผมเอามาแค่นี้แหละเอ้ยอ๋อเอามาแค่นี้แหละฮะ ก็ให้เราทำการกดคุยไปนะฮะ ซึ่ง ผมคุยไปแล้วนะฮะ ก็เลยนี่นะ ก็ วิธีต่อไปนะฮะ ก็คือไปตามหาดอกไม้สามดอกก็คือ สีแดง น้ำเงิน แล้วก็สีเหลือง สีแดงจะหาดอกได้ตามที่นี่นะฮะ ก็แล้วดอกไม้สีน้ำเงินจะหาได้ตามพวกเกาะอุซบเกาะ สุสานอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ดอกไม้สีเหลืองจะหาง่ายมากโดยการ drop จากการตี monster นะฮะ ซึ่งผมจะไม่ลงรายละเอียดในการหานะฮะ เพราะว่ามันเหนื่อย ก็ให้เรามาคุยกับมันอีกทีนะ เมื่อเราเก็บเสร็จนะฮะ ก็ให้มันพูดอีกทีแล้วก็จ่ายเงินเป็นจำนวน500,000นะฮะ ก็เป็นวิธีการเสร็จV2 นะฮะ แล้วก็ V3 นะฮะ จะทำอย่างนี้เดี๋ยวว่าไปคาเฟ่แป๊บนึง ก็ ให้เรา ไปตรง ฐานดอก ไปตรงเกาะทะ ไม่ใช่ดิเอามา ไปตรงบงตรงทานตะวันนะฮะ ก็ให้เราปีนขึ้นมาตรงนี้ แล้วก็ให้เรามันไปอย่างนี้นะฮะก็ นี่นะฮะก็ให้เรามาตรงนี้นะฮะซึ่งมันจะเป็นฝั่ง ตรงข้ามนะฮะที่มันจะมีดวงอาทิตย์อยู่ตรงนี้แล้วก็มีตรงนี้อยู่ตรงนี้นะฮะก็ให้เราดันกำแพงไปนะฮะ นี่นะให้เรากดคุยนะฮะ แล้วก็ มันจะพูดอะไรแต่ผมคุยไปแล้วนะแล้วก็ มันจะ ต้องจ่ายเงิน2 ล้านนะฮะแล้วก็ ให้เราไปล่าเจ้านะฮะ ไปพี่การล่าเจ้ากันเจ้าเกิดแล้วนะครับโอ้แตก ก็เจ้าเกิดเมื่อกี้ผมไปซื้อขนมมารอบหนึ่งกว่ามันจะเกิด
Sing, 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 sing,
ตี ตีตี
sing, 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 sing.
มีฟักทีฟักทีไปเย้ drop ด้วยครับของ drop หมวกชอปเปอร์ ก็ต่อไปให้เราไปคุยกับ NPC ตัวเดิมนะฮะ นี่นะให้เรากดคุยนะฮะ แล้วก็เราก็จะได้แล้วนะฮะเผ่า V3 นะฮะ